อื้อหือ วันนี้ เพื่อ เพื่อมีพ่อแม่พี่น้องอยากไอเฮ็ด ไอกำแพงเขาเอ่นว่า กำแพงอ่าประตู กำแพงสันไทยเนาะ เนี่ยครับ โอ้แข็งแรงนะผมว่า สุดยอดเลย ดูฐาน สวยนะ น่าจะแข็งแรงใครที่เอาไม้อะไรไม้ฝาเชอร่าหรือไม้อะไรนะไม้ละแนงเหรอ ไปทำนะผมว่า ลองลองลองดูไอเดียเนี้ยผมว่า น่าจะทนนะ ดูการ นี่อยู่ที่มาเก๊านะ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อมรั้วบ้านหรอกมันล้อมรั้วพื้นที่ส่วนบุคคลเขา แต่ผมว่าไอเดียดีนะ ใกล้ๆบ่อน คือ คือมันได้เลยอะ ผมว่าดีกว่าพวกไม้ที่เอาไปทำ ไม้อะไรนะไม้ไม้ละเนงหรือว่าไม้ฝาเชอร่าหรือไม้เทียมอะที่เอาไปไปทำ กำแพงบ้านนะเวลาโดนฝนโดนแดดโดน โดนอะไรนิดหน่อยหน่อยที่มันหักอะที่โดนแมวโดนหมาวิ่งชน ปืนไปปีนป่ายอย่างเงี้ยก็หักละผมว่าลองมาดูไอเดียนี้นะ สวยด้วย ดู อื้อหือชอบ มีการลงสีลง สวยและทนด้วยผมดูละ ไอ้นี่เป็นเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเขา ก็น่าจะสร้างบ่อนอีกนั่นแหละแต่ดูไอเดียนี้ผมเก็บเอาไว้ไปทำที่บ้านนะ ไปล้อมที่บ้านนี่ได้เลย เป๊ะเลย ได้ ฐานดีมากเลยฐาน เนี่ยแผนกสี แผนกช่างสี สวยด้วย โอเคครับผมขอบคุณครับฝากไว้เป็นไอเดีย เผื่อใครๆที่ทำมาก่อนนั้นผมเห็นอยู่ที่แถวบ้านผมนะ เห็นแถวบ้านผม ใช้ไม้ฝาหรือไม้ระแนงผมไม่ทราบแต่มันเห็นแล้วผมเห็นมันหัก มีหักมั่งเวลาเราสกรูใส่แล้วก็อยู่ไปประมาณไม่ถึงสองสามเดือนมันก็หักตรง ตรงที่เราเราเรายิงสกรูเข้าอ่ะที่ยิงสกรู เป็นไม้ฝามันจะหักหักเวลาโดนหนูเอ้ยโดนแมวโดนหมาโดนเด็กไป ไปปีนไปป่ายนั่นก็หักละอันตรายด้วย เนี่ยผมว่าไอเดียเนี่ย สุดๆเลย นะถ้าถ้าถ้าจะทำกำแพงแบบทึบนะ อันนี้ดีสุดผมว่าน่าจะดีอ่ะ สันไทยหรือเปล่าหลังคาเหล็กอ่ะเอามาทำเป็นกำแพงโอเคครับผมขอบคุณมากครับ